นักวิชาการมหาวิทยาลัยแม่โจ้โชว์ผลงานการผลิตปุ๋ยหมักกองที่สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรและลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพงศ์สว่างปัญญางกูลจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นำคณะสำนักงานกองทุนสิ่งแวดล้อมโดยมีนางสาวสุชยาอมราลิขิตผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูนเข้าเยี่ยมชมการทำปุ๋ยหมักกองที่บ้านบ่อจงตำบลหนองหนามอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนหลังจากที่คณะทำงานรณรงค์ให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้นำเอาเศษวัสดุและเศษเหลือทิ้งนำมาหมักเป็นปุ๋ยหมักแบบกองไม่พลิกกองโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุเหลือทิ้งใช้เองโดยบ้านบ่อจงได้มีกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนำร่องจนประสบผลสำเร็จในการผลิตปุ๋ยหมักกองแบบไม่พลิกกองสูตรแม่โจ้หนึ่งซึ่งการมาติดตามทำการโครงการของชาวบ้านในครั้งนี้พบว่าชาวบ้านได้ผลิตปุ๋ยใช้เองและยังมีรายได้จากการนำปุ๋ยที่เหลือจากการใช้ออกจำหน่ายให้แก่เกษตรกรในหมู่บ้านสร้างรายได้เสริมและยังมีการรับซื้อมูลวัวและฟางข้าวเพื่อนำมาผลิตปุ๋ยดังกล่าวทำให้ผู้ปลูกข้าวได้รายได้เพิ่มจากการขายฟางข้าวเพื่อนำมาทำปุ๋ยนอกจากนั้นโครงการดังกล่าวยังส่งเสริมให้ชาวบ้านขยายฐานการผลิตได้อีกต่อไปซึ่งอนาคตคาดว่าเกษตรกรผู้ปลูกพืชจะประหยัดเงินค่าซื้อปุ๋ยอีกระดับหนึ่งต่อไป